ใช่
HR เป็นเจ้าภาพใช่ไหมฮะ
ใช่ HR เป็นเจ้าภาพค่ะเจ้าภาพมีอยู่ห้าขั้นตอน
อ๋อ ครับ หลักๆเลย ห้าขั้นตอนเออมีห้าขั้นตอนแอมอยากจะแชร์ห้าขั้นตอนเพื่อไม่ให้เกิดสถานการณ์โควิดที่มันลุกลามขึ้นเนาะ
ใช่
ห้าขั้นตอนขั้นตอนแรกมีอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนแรกเลยค่ะ HR นะคะ ต้องทำงานเชิงรุกมากๆเลย
อืมสวัสดีครับพบกับช่องเพื่อนชวนคิด by Coach Day นะครับวันนี้เป็นคลิปคลิปแรกที่ผมอัดในรถนะฮะเหมือนคล้ายๆกับคลิปของคุณนิกกี้ณฉัตรนะฮะอัดไปประมาณแชร์โลมาประมาณนั้นนะครับเพราะว่าอันนี้หลัง <laughs> หัวติดหลังคาเลยนะครับก็เนื่องจากว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะเราก็ต้องปรับตัวเหมือนกันการทำคลิปแล้วก็วันนี้ผมเห็นว่าเรื่องโควิดเนี่ยก็ยังแรงอยู่นะกระทั่งเรามาที่ปั๊มเนี่ยเราก็ไม่สามารถนั่งได้นะแล้วก็วันนี้ผมก็เลยสัมภาษณ์น้องแอมนะฮะที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะในการทำงาน HR แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์แบบนี้น้องแอมเองมีวิธีการจัดการที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลยก็อยากจะให้น้องแอมนะมาแชร์เล่าประสบการณ์นะฮะเพื่อเป็นประโยชน์ของแต่ละคนเนาะเพราะว่าตัวนี้บางคนเจอโควิดปัจจัยต่างๆเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงนะฮะแล้วแอมเองก็ยินดีให้คำแนะนำด้วยอยากให้น้องแอมแนะนำตัวสั้นๆนิดนึงครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับนะคะ ช่องเพื่อนชวนคิด by Coach Day ค่ะและของแอมค่ะนันทพรปรีชาวรเวชนะคะ
อ่าครับ
เป็นอ่าตอนนี้ก็ประสบการณ์ทำงาน HR มากว่า ยี่สิบปี
อ๋อนะครับ
ค่ะ
ก็
สนุก สนุก สนุกงาน
สนุกนะ
HR สนุกมาก ยิ่งตอนนี้ยิ่งสนุกเลยค่ะ
งานที่ เออครับที่สนุกมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้เป็นบทบาทหลักของงาน
ค่ะ
HR ที่จะต้องมี skill เพิ่มขึ้นเนาะในการรับมือกับโควิดด้วยนะครับตอนนี้ก็เลยอยากจะมาดูว่าวันนี้เท่าที่คุยกับน้องแอมเนี่ยนะฮะมีประสบการณ์ตรงงาน
ใช่ใช่
HR ยี่สิบ ปีด้วยแล้วก็การจัดการถ้าด้านโควิดเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็เน้นการป้องกันด้วยนะครับแต่จุดเริ่มต้นของการงาน HR เนี่ยเป็นบทบาทใหม่ที่อาจจะเป็นมิติใหม่ของงาน HR ด้วยซ้ำไปเนาะเพราะว่าต้องทำสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับในส่วนของมาตรการต่างๆเนี่ยของแอมเนี่ยเน้นเรื่องของการป้องกันเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับนี้อยากให้มองว่าขั้นตอนหลักๆเนี่ยของการป้องกันมาตรการโควิดเนี่ยของแอมเนี่ยอยากให้แชร์ให้กับผู้ชมทุกท่านนิดนึงครับ
ได้ค่ะ
ครับ
คือต้องเริ่มนะต้องเริ่มต้นมาจากการที่ว่าเราต้องตั้งเสาก่อนเลยนะคะ ในองค์กรเราต้องไม่มีผู้ติดเชื้อและไม่มีการแพร่ระบาด
อืมอืม อืม
โควิดภายในก่อนเลย
ครับอ่า
ค่ะ สองเลยก็ HR ทำงานคนเดียวไม่ได้ค่ะอันนี้นะคะจะต้องมีคณะทำงานร่วมด้วยก็คือทุกๆฝ่ายเข้ามาเป็นคณะเราจะตั้งเป็นใช่
อืม ครับ อืม HR เป็นเจ้าภาพใช่ไหมฮะ
ใช่ HR เป็นเจ้าภาพค่ะเจ้าภาพมีอยู่ห้าขั้นตอน
อ๋อ ครับ หลักๆเลย ห้าขั้นตอนเออมีห้าขั้นตอนแอมอยากจะแชร์ห้าขั้นตอนเพื่อไม่ให้เกิดสถานการณ์โควิดที่มันลุกลามขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ห้าขั้นตอนขั้นตอนแรกมีอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนแรกเลยค่ะ HR นะคะ ต้องทำงานเชิงรุกมากๆเลย
อืมครับ
หาข้อมูลข่าวสาร
ว้าวหาช่องทางไหนบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ช่องทางที่ในการหาก็คือ
ครับ
HR Society นะคะ
อ่าเอช อาร์ Security
อ่ากลุ่มประกันสังคมค่ะ
ครับอ่า
กลุ่มกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
อ่าครับ
อ่ากลุ่มของหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
ค่ะตามพรบมาตรการที่เขาจะออกมาเลย
อืม ค ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตด้วยใช่ไหม
HR ต้องหามา ใช่ค่ะทุกวัน
อ๋อหลัง ทุกวันเลยต้องทำอย่างนี้เลยต้องหาข้อมูลเช้ามานี่ก็เป็นนักข่าวเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> สาย HR นะต้องหาข้อมูลเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะพอได้ข้อมูลมาแล้วสองทำไงครับ
ก็ถ้ามันมีอ่าระเบียบข้อบังคับอะไรก็ตามแต่นะคะที่ประกาศออกมาแล้วต้องถูกบังคับใช้
อืมอืม ครับ อ่าฮะ
มาตรการขอความร่วมมือนะคะเราจะเอามาคุยกับคณะทำงานเลยค่ะ
ครับ ครับ
คณะทำงานทำงานกันเลยแต่ละหน่วยงานนะคะ declare ออกมาเลยว่ามีผลกระทบกับส่วนไหนบ้างค่ะแล้วก็
อืม อืม ครับอย่างที่น้องแอมทำเลยเนี่ยพอได้ข้อมูลมาแล้วมาอ่าขั้นตอนที่สองเนี่ยคือมาทำยังไงฮะกับคณะกรรมการครับ
ก็หนึ่งเลย
มากำหนดมาตรการอะไรไงบ้างครับ
มาตรการต่างๆที่เขาออกมานะคะเราต้องดูด้วยเราไม่ได้
ครับ
control ด้วยด้วยภายในของเราอย่างเดียวนะคะเราต้องดูก่อนว่าเอ่อหน่วยงานภาครัฐประกาศอะไรออกมาบ้างแล้วมีผลกับองค์กรของเราหรือเปล่า
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
ถ้าไม่มีผลเราควรปฏิบัติไหมเพื่อป้องกัน
ครับ อืม
ถ้าป้องกันแล้วแล้วมันมีผลที่ดีเราจัดการเป็นขั้นตอนออกมาเลยค่ะ
ครับอ๋อ
ส่วนถ้าถูกบังคับให้ปฏิบัติ
อืม
ก็สอดคล้องไปกับเอ่อข้อกำหนดที่เขาประกาศออกมาค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยมีมาตรการบอกเลยฮะองค์กรต้องมีกี่คนนะฮะถึงจะต้องมีอ่าส่วนที่เอ่อพื้นที่ในของตัวเองอะฮะ
อ่า
ล่าสุดเลยประกาศ
มีประกาศหลายตั้งแต่กำหนดมาตั้งแต่ห้าสิบคนเลยค่ะห้าสิบคนหนึ่งร้อยคนสองร้อยคนนะคะอันนี้หน่วยงานเขาประกาศกันอย่างชัดเจนนะคะข้อมูลข่าวสารเนาะ
ครับ ห้าสิบคน เออ ครับ ครับ อืม
ทีนี้เรามาดูกันว่าเขามีประกาศอะไรบ้าง
เออประกาศอะไรบ้างครับแชร์นิดนึง
เนาะใช่ไหมก็ตอนนี้หลักๆเลยค่ะให้ทำ bubble and seal เชื่อว่าหลายๆองค์กรทำกันแล้วนะคะแล้วก็
อ๋อ ครับอ่า
อ่าอยู่ที่เรื่องของการดู งบ budget เนาะ
ครับอืม
มาตรการการตรวจ เอ ที เค
เอ ที เค
ค่ะค่ะตรวจด้วยตัวเองนะคะก็คือชุดตรวจตรงเนี้ย
อ่ามาตรการพวกนี้ครับอ่า ครับ
เอ่อหน่วยงานภาครัฐให้องค์กรทำเองค่ะ
อืมอืม ครับ
หลายๆข้อพวกเนี้ยค่ะเราทำอันกันขึ้นมามีขั้นตอนปฏิบัติกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับอ่ะข้อที่สามมีพอเราได้เอ่อนโยบายแนวทางในการปฏิบัติแล้วเราสื่อสารกับพนักงานยังไงบ้างครับ
ช่องทางในการสื่อสารเนี่ยสำคัญมากค่ะเราจะอาศัยช่องทางบอร์ดประกาศอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะพนักงานไม่ได้ข้อมูลตรงส่วนนี้
ครับ อืมฮึ อืมฮึครับ อ๋อทีนี้
อ่าโซเชียลใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ครับ อ๋อของแอมนี่ใช้อะไรบ้างครับ
ไลน์โอเอ
ไลน์ โอ เอ
ไลน์ โอเอค่ะก็คือทำไมถึงต้องเป็น
อ๋อนะครับ ครับ
ไลน์ โอ เอ
อือฮึ
อ่ามันเป็นช่องทางที่ดีที่สุดนะตอนนี้ของแอมนะคะ
ครับครับ
อ่าเราให้
อืม
HR เป็นแอดมินค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์มาตรการทุกๆวัน รวมถึงการ
อ๋อ
remind ด้วยนะคะเราจะไม่ไม่ไม่ได้ใส่เข้าไปอย่างเดียวนะคะ
ครับ อืมอืม
เรา remind ให้เกิดซ้ำให้พนักงานเคยชิน
อืมอืม ครับ ครับ
กับระเบียบกับวิธีการกับแนวทางป้องกัน
อืม เห็นว่าให้พนักงานมีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมครับใน ไลน์ โอ เอ เนี่ยบอกว่าการที่พนักงานมีส่วนร่วมเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกว่าเอ่อการปฏิบัติเนี่ยเอ่อสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะให้ความร่วมมือด้วยนะทำอะไรบ้างฮะแอมในส่วนตรงนั้นฮะ
อ่าทำเกมทำกิจกรรมค่ะหนึ่งเลยทำโหวตขึ้นมา
อ๋อทำเกม ครับ
อ่าพนักงานให้ความเห็นค่ะความเห็นไหนที่เราเอามาใช้ได้เป็นประโยชน์ก็จะมี
ครับ
gift set เล็กๆให้เขา
อ๋อ
ค่ะแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมคือตั้งอย่างล่าสุดค่ะเป็นเชิงคำขวัญค่ะการควบคุมโควิด
ครับ อืมอืม ครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ผลด้วยในองค์กรของเรามีเห็นเล็งเห็นถึงประโยชน์
อ๋อ ครับ อือฮึ
ก็เป็นแจกเป็นเสื้อ
อ๋อ
เป็นกิฟต์ gift set ของบริษัท
นี่นี่ไม่ได้เกมปีใหม่นะ อันนี้คือสถานการณ์โควิดนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ดึงการมีส่วนร่วมนะฮะของพนักงานนี่สำคัญมากๆเลยนะ
ใช่ใช่คือ
เพราะว่า
ใช่
ไม่ใช่ว่า HR เอ่อเป็นเจ้าภาพแต่ว่าประกาศอย่างเดียวประกาศอย่างเดียวห้ามนู่นห้ามนี่นั่นก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่สนุกค่ะไม่สนุกไม่สนุกค่ะ
ไม่สนุกด้วยใช่นะฮะ อันนี้คือเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเห็นก็เลยบอกว่าอยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านฟังเนาะตอนนี้เราเข้มข้นมาถึงขั้นตอนปฏิบัตินะก่อนนั้นน้องแอมตั้งคณะกรรมการก่อนเลยอันดับแรกเนาะแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
หาแหล่งข้อมูลต่างๆฝ่ายต่างๆหน่วยงานต่างๆทางเพจก็ดีจากข่าวสารต่างๆสาธารณสุขก็ดีประกันสังคมก็ดีแล้วก็มากำหนดมาตรการของตัวเองนะครับแล้วก็มีการแชร์ไปยังพนักงานแล้วก็ดึงพนักงานมีส่วนร่วมนะตอนนี้ขั้นตอนที่สำคัญมากเลยเรื่องของการเอาไปปฏิบัติเอามาตรการปฏิบัติเนี่ยมีแนวทางยังไงบ้างที่ปฏิบัติณตอนนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้ใช่ไหมคะก็คืออ่ามาตรการเลยค่ะตรวจอ่าด้วยตัวเอง
ครับ
เอ ทีเค
อืมเอ
ค่ะ
ที เค อ่านะครับ
ใช่หาแหล่งข้อมูลหาซัพพลายเออร์นะคะเพราะว่าเราต้องซื้อเยอะมากๆเลย
เออ ครับ
แอมกำหนดเอาไว้อย่างนี้
ครับ
กลุ่มพนักงานนะคะที่เป็นกลุ่มที่ต้องอ่าเดินทางไปพบลูกค้าเพราะว่าอ่าบริษัททำงานเกี่ยวกับบริการ
ครับ ครับ อ่า
มีกลุ่มพนักงานที่ต้องออกไปเดินทางออกไปเนี่ยเราตรวจกันทุกๆเจ็ดวัน
ครับ อืม เจ็ดวันเลยอ่า
นะคะกลุ่มเนี้ยกลุ่มเข้าออกเข้าออกเนี่ยเราจะตรวจกันทุกเจ็ดวัน
ครับ ครับ อืม
กลุ่มเราเรียกว่ากลุ่มเสี่ยงสูง
เสี่ยงสูงอ่าครับ
นะคะใช่ค่ะ ต่อมาก็เป็นกลุ่มพนักงานทั่วไปกลุ่มพนักงานทั่วไปคือกลุ่มคนที่เดินทางเช้ามาเย็นกลับ
ครับ อืม
อ่ากลุ่มมาทำงานเช้ามาเย็นกลับอย่างเงี้ย
ครับ
เราตรวจกันทุกๆสิบสี่วัน
อ๋อสิบสี่วันอืมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกลุ่มของคนที่อ่ากักตัว
กักตัว
ค่ะกลุ่มกักตัวเนี่ยเรากำหนดเอาไว้ตรวจสามรอบนะคะก็คือเมื่อเราพบผู้ป่วย
อ่า ครับ อืม
ติดเชื้อ
ครับ
นะคะที่เป็นพนักงานของเรากลุ่มกักตัวต้องตรวจภายในวันนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
อ่าแล้วเราก็ใช้มาตรการในการกักตัวนะคะ
ครับ ครับ
ผ่านไปครบเจ็ดวันตรวจซ้ำนะคะแล้วก็ครบสิบสี่วันก็ตรวจอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ อืม ครับเนาะก็จะมีการตรวจเองเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อเอ่ออันนี้คือตรวจเองนะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เราคลิปหน้าเราจะพูดถึงถ้าตรวจเจอแล้วทำยังไงเนาะอ่านี่คือเป็นมาตรการที่ปฏิบัติจริงจังเลยนะกลุ่มที่จะต้องไปพบปะลูกค้าโดยตรงที่ต้องออกพื้นที่เนาะแล้วก็ต้องตรวจอ่าต่อเนื่องกลับมาก็ต้องตรวจด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งที่ที่ทำอยู่จากมาตรการเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ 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 ใช่
จากที่ได้มีการนำมาตรการต่างๆนะไปปฏิบัติแล้วมีการเอ่อประชุมการสรุปผลการติดตามผลอย่างไรบ้างครับ
ก็รวบรวมข้อมูลค่ะ
อืม
รายงานประจำวัน
ครับ
แล้วก็ส่งผลเข้าไปอะนะคะให้แจ้งให้ทราบก็คือผู้บริหาร
อืม
คณะทำงานแล้วก็พนักงานค่ะ
ครับ อ๋อเยี่ยมเลยครับ
อ่าผ่านทางประกาศติดบอร์ดนะคะแล้วก็ผ่านทางช่องทางเดิมค่ะช่องทางไไลน์
อืม ครับ
โอ เอ ค่ะ
อ๋อที่เราสร้างไปแล้วอ๋อเยี่ยมเลยนะครับ
ไลน์กลุ่มใช่ค่ะ ทุกวันเลยนะคะต้องประกาศทุกวันเลย
ครับ นะเขาบอกว่าทำงานเจ็ดวันเลยนะ HR ไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะอ่าต้องเจ็ดวันเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ครับคือเป็น HR new normal ยุคโควิดจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งผมว่าวันนี้การที่ HR จะทำงานเชิงรุก HR เป็นแม่งานเลยนะในส่วนตรงนี้นะครับ
ค่ะ ใช่
การที่ HR จะทำงานเชิงรุกปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ งานของเอ่อของ HR ในส่วนตรงนี้ที่จัดการกับโควิดต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพได้เนี่ยอยากให้อ๋ำเอ่อแชร์มุมมองนิดนึงครับ
มุมมองนะคะของ HR เชื่อว่าหลายๆที่อะค่ะเป็นเหมือนกันหมดเลยจะไม่สำเร็จเลยนะคะถ้าผู้บริหารนะคะ
อืม
ไม่ได้ให้การมีส่วนร่วมแล้วก็ยินดีกับทุกๆนโยบายนะคะที่เราที่เราเอ่อเสนอไปนะคะ
ครับ ครับ อือฮึ
สองเลยจะทำงานได้เข้มแข็งมากขึ้นเลยก็คือคณะทำงานค่ะคณะทำงานโควิดค่ะก็คือหัวหน้า
อืม
leader ทุกๆฝ่ายค่ะ
อืม ฝ่ายเลยเนาะ
เห็นความสำคัญตรงนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปัจจัยหลักๆเลยสำคัญสุดท้ายก็คือพนักงานค่ะ
อืม ครับ
พนักงานยินดีลงมือปฏิบัติตาม
อืม
ให้การมีส่วนร่วมค่ะ
ครับโอ้เยี่ยมเลยครับ
เท่านี้เลย HR ทำงานได้ง่ายมากเลยค่ะแล้วก็ควบคุมได้อย่างแน่นอน
อ๋อ ครับก็ผมเชื่อว่า ห้า ข้อเนี่ยทำให้ HR เนี่ยสามารถทำงานได้แล้วก็เชิงรุกด้วยเนาะสามารถที่จะจัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแน่นอนฮะเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องอยู่กับมันเนาะแต่การอยู่กับมันเนี่ยทำไงให้องค์กรเนี่ยเติบโตแล้วก็อยู่รอดได้แล้วก็มีรายได้เข้ามาต่อเนื่องด้วยเนาะไม่ใช่ว่าวันนี้โควิดแล้วตั้งรับอย่างเดียวค่าใช้จ่ายอย่างเดียวไม่ได้แต่ว่าวันนี้ลองดูว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นอะไรยังไงบ้างกลุ่มไหนสำคัญมากๆเลยเดี๋ยวเรามาติดตามกันคลิปหน้านะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ